สวัสดีนะครับผมวันนี้ฮะ Tips and Tricks ครับผมจะมาคุยให้ฟังดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ผมได้อัดเสียงของผมเองที่พูดลงไปนะ ด้วยกันอยู่ 3 แบบ แบบแรกผมอัดที่ Sample Rate 48 kHz แบบที่ 2 ผมอัด Sample Rate 96 kHz และแบบสุดท้ายผมอัดที่ 192 kHz ผมจะให้ฟังปกติก่อนแล้วกันว่าเสียงมันมีความแตกต่างอย่างไร ผมเป็นการพูด 3 รอบนะ อาจจะมีตำแหน่งของผมเนี่ยเพี้ยนนิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องไปฟังตรงนั้น อาจจะลองฟังโดยรวมแล้วกันรู้สึกยังไง เกิดอะไรขึ้นนะ เริ่มที่ 48 kHz ก่อนแล้วกัน เสียงที่ได้จะต้องเอาให้ทั้งประโยคดีกว่านะเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ผมมีอยู่ นี่อาจจะพูดความยาวสั้นไม่เท่ากันแต่ลองจับ ใจความสำคัญดูกันว่ารู้สึกยังไง
อือฮึ
สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงที่อัดด้วย Sample Rate 48 kHz เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ อีกรอบนึงนะครับ สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงที่อัดด้วย Sample Rate 48 kHz เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ โอเค ต่อไป 96 นะฮะ สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงที่อัดด้วย Sample Rate 96 kHz นะครับ เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับรอบครับ สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงที่อัดด้วย Sample Rate 96 kHz นะครับ เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ และสุดท้าย 912 ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงที่อัดด้วย Sample Rate 192 kHz ครับ เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงที่อัดด้วย Sample Rate 192 kHz ครับ เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ รู้สึกยังไงกันบ้าง
กลับไป 48ให้รอบนึงฮะ
ถาม ได้48อีกครั้งหนึ่ง นี่ สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงที่อัดด้วย Sample Rate 48 kHz เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ ครับผม
192ทีหนึ่งครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงที่อัดด้วย Sample Rate 192 kHz ครับ เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ
เหมือน192อ่ะมันจะมีน้ำมีนวลมากกว่าผมไม่รู้ว่าเป็นที่ระยะห่างไหมหรือเปล่านะ หรือบางอย่างแล้วก็ เหมือนมีเนื้อกว่าแต่96กับ192เนี่ยแค่ถ้าฟังไม่รู้สึกแหละ แต่ว่าพอ192ไป48อ่ะ
อืม
มีความรู้สึก
อืม
เหมือนแบบ
อืมอืม
ลองฟังตรงนี้ไหมผม
เหมือนมันต่างกันเกินไป
ลองตัดคำสุดท้าย ที่มันใกล้เคียงกันลองดูนะว่ารู้สึกยังไง
อืม
อันแรกก่อนสีเขียวผมจะกดอย่างนี้นะดูโซโล่ตรงนี้นะสีเขียว
อืม
สีเหลืองสีฟ้าเขียว48 เหลือง96แล้วก็192เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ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 
อืม
อ่ะ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ยังรู้สึกเหมือนเดิมไหมต้อง
ไม่กล้าพูดเลยอ่ะ
ไม่กล้าพูดเลย
เออพูดไปเดี๋ยวจิตปรุงแต่งบ่วะ
คือ <laughs> เอาทุกความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ คือมันก็ยังเป็นเสียงผมแหละที่พูดนะฮะ อาจจะมีผมอาจจะมีจังหวะที่ระยะห่าง
อ่า
proximity effect เกิดขึ้นก็ได้
อ่า
นะ
อืมอืม
อืม
แต่ความรู้สึกอื่นๆล่ะ รู้สึกนะ detail อย่างเงี้ย มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
ผมไม่รู้ว่า
รู้สึกเนียน
ตอน
อืม
มัน smooth ขึ้นไหม
ตอนฟัง 48แล้วมา96อ่ะ ตอนฟัง48แล้วมา96รู้สึกว่ามีความ ฮะมันมีไฮมันนิดๆป่ะ
ลองดูนะ เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ
ทั้งที่มันจะ
เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ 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 เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ
อันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าไอ้192อ่ะพูดด้วยต่ำกว่าหรือเปล่านะอันเนี้
อ่าเร
ก็อาจจะต่ำ
ยแต่ว่า
นมันต่ำกว่า
กว่า
เออ
อาจจะต่ำกว่าด้วย
ใช่
อืมอืม
ครับ
ใช่ใช่
อืมอืม
มันเหมือนมันขยกว้างกว้างนะมันเป็น mono ก็จริงแต่แบบว่า frequency มันกว้าง
อืม
กว้างขึ้นอ่ะ เออ
อืม
อืม
โอเค นี้ผมจะให้ดูอะไรนิดนึง
อืม
มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเออสนุกดีเวลาซูมดู wave ดู ให้เราให้ดู
อืม
wave ดูดิดู wave เกิดอะไรขึ้น
ไม่เห็นแล้ว
เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วสีเขียวอ่า
โห
สีเขียวนี้เห็น
ดูดิ
อ่า
ยากหน่อย
สีเขียวเนี่ย ชัด
เออ
แต่ว่าไม่
ไหมไม่ชัดสี ไม่ชัดใช่ไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อน
เอะอ่า
แต่เห็นอยู่แต่เห็นอยู่
อ่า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 ใช่ใช่
เอาสีอะไรสีนี้ไหม
อ่ะอันนี้นี่ดีกว่า
สี
อ่าอันนี้ก็ได้
โอเค
อ่อนๆอ่อน
เอาสีอ่อนๆอย่างนี้ได้ไหม
อ่าอ่าโอเค
ได้ได้นี่ได้
โอเค เห็นพอเห็นหรือยัง เห็นขีดหรือยัง
เห็นละ
อืม
ๆอืมอืมอืม
คอนไทไปเลย
ดูดิ
อืม
บิดเขาเรียกว่าอะไรการหั่น การเก็บตัวอย่างเสียงอะที่
อืม
point ต่อ
เสียง
เออ
point จุดต่อจุด
เดียวกัน point ต่อ point อะดูดิ
อืม sample อืม
อืม
sample อะ อันนี้ของอะไรนะ
48
ลืม 48เนี่ยมันใช้ไปเท่าไหร่อ่ะ
48
ประมาณเนี้ย นี่มันใช้เล็กลงอีกครึ่งหนึ่งและนี่ก็เป็นลงอีกครึ่งหนึ่งความละเอียดของมันมีความแตก
อือฮึ
อืม
ต่างกัน เสียงยังเป็นเสียงเดียวกันอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะสรุปครั้งแรกก่อนว่า จริง ๆ แล้วเราอัดด้วย sample rate อะไรก็ได้ <laughs> range หูของเราอยู่แค่นั้นแหละ นะครับ
อืม
อืม
แต่ทีเนี้ยมันจะมีผลนิดนึงตอนที่เราเขาเรียกว่าทำ editing ในการทำมันให้เสียงมันเนียนหรือไม่เนียน
อืม
ทีนี้ผมอยากจะลองดึงเสียง ให้มันยาวขึ้น แสดงว่าเสียงมันจะพูดช้าลงถูกไหม
อืม
เดี๋ยวเรามาลองฟังกันคุณภาพที่เกิดขึ้น
อ่า อ่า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 
ทีนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรมันเราอัดด้วยอะไรก็ได้แหละเอาเราตามใจชอบแต่ถ้าเราเข้าไปทำกับมันแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
เราลองดูซิถ้าบางคนอาจจะต้องมีการยืดป่ะหดหรือเปล่า หรือว่าทำอะไรบางอย่างกับการ
อืม
edit มาลองดูทีเนี้ย sample rate เริ่มเข้ามามีผล เยอะขึ้นละเริ่มดูอันแรกนะฮะ
อืม
เสียงที่ได้ จะเป็นแบบนี้ครับ เสียงนี่คือ 48
<laughs> ที่ได้
จะเป็นแบบนี้ครับ เสียงที่ได้
96
จะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
เสียงที่ได้
เดี๋ยวกลับไป 48
จะเป็นแบบนี้ครับ เสียงที่ได้
อืม
จะเป็นแบบนี้ครับ เสียงที่ได้
912
จะเป็นแบบนี้ครับ เสียงที่ได้ จะเป็นแบบนี้ครับ
อ่ะ ตอนนี้ รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง
ผมรู้สึกว่า เอ่อไอ้96กับ192อ่ะเหมือนมีความ เกินความ robot ไปไม่ได้ robot แต่48แม่ง พอดีว่ะ
Robot พอดีเหรอ
<laughs> พอดีกว่า
อืม
robot
พอดีพอดีกับเสียงเนี้ย
เรา
อ่า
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 อืมอืม
โอเคแต่หมายถึงว่าถ้า
เสียงที่ได
ในกร้ณีอ่ะเนี้ย48
อืม
อ่ะ
อ่ะดูมีความเป็น robot ขึ้นมา
อ่า
อ่
มากกว่า
ใช่
า
ใช่
เป็น robot
ก็คือจริงๆ 48อะ
96 192
robot มากสุดแล้วก็
อ่าฮะ
ค่อยๆลดลงมาใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เออ
ใช่ ไอ้ตรงเนี้ยเราจะเห็นผลอย่างหนึ่งผมอยากจะเปรียบเทียบง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเรามีกล้องใช่ไหมเรามันจะมีตั้ง frame rate ได้เราจะเห็นว่า 30
อือฮึ
frame rate per sec ใช่ไหม60 frame rate แล้วเวลาเราทำ
อืม
slow motion น่ะบางที120หรือ slow motion แบบโหดๆเลยอ่ะเป็นพันน่ะเคยไปดูคลิป
อ่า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 เข้าใจ
YouTube ไหมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอารมณ์เดียวกันเมื่อเรามายืดออกปุ๊บเนี่ยจังหวะที่เรา slow mo อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ภาพของเรา
อืม
smooth มากหรือ smooth น้อยนั่นเองถ้า
อืม
อืมอืมอืม
sample rate ต่ำนะหรือว่า frame rate ต่ำเนี่ยมันก็จะเกิดการกระตุกขึ้นถ้าเราเห็นในเวลาเราไปยืดใช่ไหมแต่ถ้าเกิด
อืมอืม
อืม
เราไปทำ slow mo ใน sample rate สูงๆหรือ frame rate สูงๆเนี่ยมันจะมีความ smooth อยู่ ทีเนี้ย
อืมฮึ
อืม
ผมก็อยากจะให้
อืม
คนลองคิดถึงนิดนึงว่าบางครั้งถ้าเรารู้ว่าเราต้อง edit อะไรเยอะๆเราต้องการความเป็นธรรมชาติอยู่เงี้ยเราก็ควรจะอัด
อืม
อืม
sample rate ที่สูงๆไว้อย่างเช่นเรามาเจอนักร้องคนเนี้ยเอ้ยเรารู้แล้ว
อืม
จูนเยอะแน่นอนงานเข้าแน่นอนอ่ะ
อืม
อัด192ได้ไหมหรือไปอัด96ได้ไหมอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราบางทีเราไปอัดที่48หรือ44 44.1มันอาจจะเกิดการปึ๊ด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 อะไรอย่างงี้ได้เกิดขึ้น
เอฟ
อืม
อืมอืม
เกิดการที่มันโน้ตมันเพี้ยนๆสไลด์เนื่องจากการเก็บตัวอย่างเสียงเนี่ยมันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะตรงนี้ก็ สามารถนำไปปรับใช้กันได้หรือบางคนทำ sample อ่ะอยากจะเก็บ sample มาใช้หรือว่าบางคน
อืม
อืม
ทำเขาเรียกว่าอะไร ทำเกี่ยวกับหนัง film score มันจะมีอะไรนะทำอะไรนะ ที่เสียงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆไง
โฟ เล่
ซาวดิส
โฟเล่โฟเล่
Foley Foley ใช่แล้วต้องเอาเสียงไปแต่งบิดนั่นบิดนี้ด้วยอย่างเงี้ยก็พยายามอัดที่
ใช่ อืม
sample rate สูงๆไว้เพื่อเสียงยังคงความเป็น smooth และเขาธรรมชาติเหมือนเดิมมากที่สุดนะครับผม ครับวัน
อืม
ใช่
นี้ก็
อืม
มีให้อธิบายให้ สนุกๆแบบนี้แล้วกันครับนำไปใช้ไปเล่นกันได้นะครับโอเคครับ
ได้ ครับ